สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Ja Kai Channel นะคะ วันนี้พามาในตัวเมืองที่บ้านเจ๊ไก่นะคะ ก็จะมีนี่ค่ะเห็นไหมเป็นโบสถ์หัวแหลมๆ ที่นี่เขาเรียก cathedral นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ อันนี้ที่ตัวเมืองค่ะ ที่บ้านเจ๊ไก่ เมือง Wakefield นะคะ เราเดินไปดูใกล้ๆกันค่ะ คนเยอะมากค่ะวันนี้อากาศดีค่ะ เห็นไหมคะ จะว่าไปแล้วทุกเมืองนะคะ ทุกเมืองในอังกฤษเนี่ย ถ้าเป็นเมืองใหญ่หน่อยเขาก็จะมี cathedral ดู inside they still serve it เหรอ
Yeah, it's still normal.
ด้านในเขาก็ยังจัด service จัดอะไรอยู่นะคะ work ทำงานปกติค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปด้านนี้กันค่ะ
Where do you go?
อ๋อ go that way and
Go round the circle.
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเดินดูค่ะเพื่อนๆ อยากให้เพื่อนๆได้เห็นว่าบ้านเมืองเขาเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเป็นหน้าร้อนแบบนี้นะคะ ก็จะมีผู้คนออกมานั่ง ตากแดดออกมาใน town แล้วก็มานั่งคุยกัน ดื่มกาแฟคุยกัน เดี๋ยวค่ะเราเดินไปด้านนี้ก่อน เราเดินอ้อมมาอีกนะคะ โอเคแล้ว ช่วงนี้ช่วงโควิดนะคะ ร้านค้าอะไรก็จะปิดซะส่วนมาก มันจะเปิดเป็นบาง shop แค่นั้นเองค่ะ Wakefield เป็นเมืองที่ไม่ใหญ่นะคะ เป็นเมืองเล็กๆ ตอนที่เจ๊ไก่มาอยู่ที่นี่ใหม่ๆนะคะ ไม่มีคนไทย อยู่ไม่กี่คนค่ะ มีอยู่ไม่กี่คนคนไทย ไม่ใช่ว่าไม่มีเลย แต่มีแต่ส่วนน้อยมาก แต่ตอนนี้นะคะ คนไทยมาอยู่นี่ก็เยอะพอสมควรค่ะ ที่เห็นกันนะคะ ที่เห็นกันก็เยอะมาอยู่แถวแถว Wakefield แถว Castleford หรือเมืองใกล้เคียงนี่ก็เยอะค่ะ เดินไปถ้าเดินตรงไปก็จะเป็น Trinity Walk ค่ะ เป็น shopping mall ใหญ่ ๆ เลยนะคะ Yeah, I already tell them we walk this way นะ แต่เราจะเลือกไปทางนี้ค่ะ เราอ้อมมาทางนี้ดีกว่า ร้านค้าร้านขายก็จะประมาณนี้นะคะ ปิดซะส่วนมากค่ะ ปิดซะส่วนมาก เปิดเป็นบางร้านค่ะ ที่เห็นแดงๆขวามือเนี่ยค่ะ ร้านเขาขาย own fish and chip นะครับเขาเป็นอาหารสำหรับคนอังกฤษโดยเฉพาะค่ะ เป็นปลาทอดกับมันฝรั่งทอดนะคะ เรียกง่ายๆ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ร้านปลาทอดอาหารขึ้นชื่อของอังกฤษนะคะ ก็มีพี่คนไทยทำงานอยู่ในนั้นเหมือนกันค่ะ แต่วันนี้ไม่ได้เข้าไป say hello แค่เดินผ่านเอาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นร้านขายของจิปาถะค่ะ เห็นไหมคะเขาจะเปิดเป็นบางร้าน ร้านขายของกระดุมพวก เอาไปตกแต่ง แล้วก็เป็นผ้าที่เราใช้ถักนะคะ เอาไปถักเสื้อถักผ้าพันคออะไรพวกนั้นค่ะ นี่ค่ะ เงียบไหมคะ ตอนนี้ใน town ไม่ว่าเมืองไหน เงียบมากเลยค่ะโอ้ยเกือบตก
More places to eat.
Yeah, it's look more shop closed than it.
Mm.
นี่ค่ะเพื่อนๆ จะเปิดเป็นบางร้านค่ะ
Eat, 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 eat.
วันนี้พามาเดิน town ไม่ได้ออกไปไหนค่ะ ออกมาฉีดวัคซีนเข็มที่2แล้วนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆที่เมืองไทยเป็นยังไงบ้างคะ ได้ฉีดเข็มที่2กันหรือยัง ยังไงก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ จากโควิด เราจะเดินอ้อมไปด้านนู้น Which way we go หรือ that way? Yeah. เราจะเดินอ้อมมาด้านนี้นะคะ นี่ค่ะก็จะเห็นคนออกมานั่งตากแดดนั่งชิลๆนะคะ ไม่ เพราะว่านานแล้วไม่ได้ออก นานแล้วไม่ได้ออกจากบ้าน ตอนนี้เขาก็เริ่มปล่อยให้ออกมาแล้วก็เริ่มปลดล็อกมั่ง หน้าโทรศัพท์มืดเลยค่ะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่านะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เจ๊ไก่ไม่เห็นค่ะ มันมืด มันแดดส่อง อันนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟนะคะ คอสตา ถ้ามาในทาวน์เจ๊ไก่ก็จะมานั่งดื่มร้านนี้นะคะประจำ ตอนนี้เราก็จะมาอีกด้านหนึ่งของคาซีโดรนะคะ เขาเปิดให้ไปข้างในแต่เราคิดว่าเราไม่เข้า นี่นะคะ เขาเปิดให้เข้าอยู่ค่ะ แต่คิดว่า คงไม่ไปดีกว่า ไม่เข้าไปนะคะ กลัวเขาไม่ให้ถ่ายรูป อันนี้ทางเข้านะคะ นี่ทางเข้าค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ อันนี้ทางเข้าค่ะ เราเดินอ้อมไปด้านนู้นค่ะ